ตอนนี้นะคะมีการจับตาทางฝั่งสปป.ลาว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการปิดด่าน แต่อยู่ดีๆค่ะทางสปป.ลาวก็มีการออกกฎใหม่ บอกว่าคนลาวคนไหน ถ้าหากต้องการจะข้ามด่านหนองคายเวียงจันทน์เพื่อที่จะเข้ามาทำงานทางฝั่งของประเทศไทยแล้วล่ะก็จะต้องเขียนข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ให้กรอกลงในแบบฟอร์มเพิ่มอีกหนึ่งแผ่น เพิ่มเติมจากเอกสารปกติ นอกจากนี้ยังจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น กีบ เพื่อเป็นค่ากระดาษใบนี้ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก บาทเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้นะคะมีคนลาวบางคนค่ะ บอกว่าน่าเป็นห่วงเหลือเกินว่าประเทศต่อไปที่อาจจะถูกตัดไฟก็คือสปป.ลาวนี่แหละ เพราะว่าลาวจากที่เคยวางตัวเองเอาไว้ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียน แต่ว่าตอนนี้สปป.ลาวค้างหนี้ค่าไฟฟ้าเกือบจะ หกพัน ล้านบาทเข้าไปแล้วมีหลายคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าสงสัยเนี่ยประเทศข้างๆเราเนี่ยจะเริ่มถังแตกแล้วมั้ง แต่ก็แปลกว่าทำไมเนี่ยถึงเก็บเงินคนที่จะข้ามมาทำงานฝั่งไทย เก็บน้อยจังเลยแค่ หนึ่งหมื่น กีบ จริงๆเนี่ยน่าจะต้องเก็บประมาณ หนึ่งแสน ถึง สามแสน กีบไปเลย เพราะว่าคนลาวบอกว่าคนลาวเนี่ยรวย แล้วก็สามารถซื้อทุกอย่างได้เป็นเงินสดอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าเหมือนเป็นการกรอกแบบฟอร์มใหม่เหมือนกับว่าทางการลาวเขาต้องการจะเก็บเงินเพิ่ม บางคนก็บอกว่าแหมเงินน้อยหาเงินเดือนให้กับเจ้าหน้าที่ละสิ แต่ยังว่าแหละตอนนี้ค่าเงินกีบนั้นต่ำมาก บางคนก็บอกว่าจริงๆประเทศไทยก็น่าจะเก็บบ้างนะ พวกรถของคนลาวที่เข้าออกทางด่านหนองคายเอ่ย มุกดาหารเอ่ย หรือแม้แต่อุบลราชธานีเอ่ย จริงๆเนี่ยน่าจะได้หลายคันเลยแหละ บางคนก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยวนะ ทำไมต้องมาพูดถึงเฉพาะข้ามมาประเทศไทยด้วยล่ะ และถ้าเกิดข้ามไปเวียดนาม หรือว่าข้ามไปจีนเนี่ย ไม่ต้องมากรอกแบบฟอร์มนี้เพิ่มหรือไง บางคนบอกว่าไม่เป็นไร อันเนี้ยคิดเอาง่ายๆ คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับรัฐลาวไงล่ะจ๊ะ เอาเข้ากระเป๋าแต่ว่าในส่วนของการพัฒนาประเทศ อันนั้นนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บางคนบอกว่าแหมทำกันได้ลงคอเนอะขนาดเอกสารหนึ่งแผ่น ยังจะมาคิดเงินเพิ่ม ตอดเล็กตอดน้อยเอาเงินเข้ารัฐกันทั้งหมดเลยบางคนบอกว่าน่าจะห้ามข้ามไปเลยเนาะ ถ้าเกิดไม่มีเงินเกิน ห้าแสน บาท คนลาวจะได้ไม่ต้องมาไทย บางคนบอกว่าแบบนี้ต้องสำนึกบุญคุณท่านไกรสอนและท่านสุภานุวงศ์ที่ทำให้คนลาวเนี่ยมีวันนี้ได้ โดยบางคนนะคะบอกว่าอย่าเพิ่งมองในแง่ร้ายบางทีเนี่ยอาจจะเก็บกับคนลาวที่พยายามจะข้ามไปจีนเวียดนามแล้วก็กัมพูชาเหมือนกันก็ได้ บางคนบอกว่าอย่างว่าแหละค่ากระดาษที่ต้องนำเข้าตอนนี้ก็แพงอยู่แล้วนะ จะทำอะไรหากต้องใช้กระดาษก็ต้องเพิ่มรายได้อยู่ดี ซึ่งตอนนี้นะคะ เรื่องราวที่กำลังได้รับการจับตาเป็นพิเศษนั่นก็คือการที่ลาวจะส่งไฟให้กับเมียนมา แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีการออกมาแถลงจากรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวเรียบร้อยแล้ว บอกว่าในบทความนั้นบอกว่ามีการออกมายืนยันว่าทางรัฐบาลของลาว คือรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว จะไม่ส่งไฟหรือว่าขายไฟให้กับผู้ที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะพวกกลุ่ม call center เนี่ย โดยมีหลายคนนะบอกว่า ลาวเขาขายไฟให้รัฐบาล แต่ว่าไม่ได้ขายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ส่วนเรื่องแก้ปัญหาก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลพม่า การจะตัดน้ำตัดไฟ หากมาแก้ที่ปลายเหตุ จริงๆต้องดูทางแก้ คือจะต้องมีการถอนรากถอนโคน บางคนค่ะก็บอกว่าลาวขายไฟฟ้าให้รัฐบาลเมียนมามาตั้งนาน ส่วนในเรื่องของ คอลเซ็นเตอร์ เนี่ยให้เขาจัดการกันเองเหอะเลยมีคนมาตอบให้นะ บอกว่าถ้าเกิดจัดการได้ คงจะไม่ต้องมาลำบากถึงประเทศไทยกับจีนหรอก ส่วนพม่าเขาก็ไม่ทำอยู่แล้ว บางคนค่ะก็บอกว่าถ้าช่วยโดยการไม่ขายไฟ อันเนี้ยก็น่าจะรวดเร็วเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลเมียนมาก็ไม่ได้ทำอะไร ใหญ่โตถึงขนาดที่ดาราจีนเนี่ยมีเรื่องราวใหญ่โตที่ผ่านมา และก็เชื่อเลยว่าไม่มีบริษัทไหนอยากจะเสียรายได้ แล้วก็ไม่มีใครอยากจะขายไฟฟ้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยตรงหรอก ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ก็คือประชาชนชาวเมียนมา ถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั้นน่าจะดีกว่า บางคนบอกว่าไม่มีใครอยากจะมาแก้ที่ปลายเหตุหรอก แล้วก็ไม่มีใครอยากจะเดือดร้อน แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยปล่อยปละละเลยจนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่มากเกินไปแล้ว เหิมเกริมจนกระทั่งมีคนจีนเนี่ยได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลของจีนก็เลยออกมาจัดการเอง บางคนบอกว่าคนลาวปากเขาบอกว่าไม่ขายไฟค่ะ แต่ก็ยังคงอนุญาตให้จีนเทาไปตั้งเมืองคาสิโนที่สามเหลี่ยมทองคำอยู่ดี แบบนี้เรียกว่าปากว่าตาขยิบหรือเปล่าคะ บางคนบอกว่าต้องบีบให้รอบด้านแหละ เดี๋ยวก็อาจจะย้ายไปเอง บางทีนะ เดี๋ยวก็ย้ายไปในตัวเมืองเขมร หรือไม่ก็ย้ายไปในตัวเมืองพม่าก็ได้ บางทีเนี่ยเขาอาจจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้วก็ได้มั้ง แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตจากดาวเทียม เอาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดจะแก้ไขต้องแก้ไขปัญหาที่ต้นตอมากกว่า บางคนบอกว่าคนลาวเขาจะไม่พูดเยอะค่ะ แต่คนลาวเนี่ยเขาทำเลย ก็คือไม่ให้เลย สรุปตอนนี้ลาวไม่ได้ขายไฟให้แล้วนะจ๊ะ พยายามจะทำตามไทยจ้ะ บางคนบอกว่าที่ลาวเนี่ยก็เข้าใจ บางทีเนี่ยคนจีนเขาคุมอยู่ เขาก็ต้องทำแบบนั้นอยู่แล้วแหละ หากรัฐบาลจีนออกกฎมาว่าให้ทำแบบไหน ลาวก็ต้องทำตามอยู่แล้ว ซึ่งบางคนนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านรัฐลาว หรือว่ารัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการแล้ว ว่าจะมีการประสานงานกับทางพม่า ไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน โดยเฉพาะที่เมืองท่าขี้เหล็ก มีการใช้ไฟจากลาวถึง ยี่สิบเจ็ด เมกะวัตต์ ซึ่งจากเดิมเนี่ยรับจากไทย สิบห้า เมกะวัตต์ แล้วก็จากลาว สิบสาม เมกะวัตต์บางคนก็บอกว่ามีข้อสังเกตนิดนึง จริงๆเนี่ยทำไมลาวไม่ตัดไฟทันที ทำไมต้องรอให้จีนมาจัดการก่อนถึงจะเริ่มเอาจริงเอาจัง แล้วก็มีคนบอกว่าบางคนเนี่ยลองคิดดูให้ดีละกันว่าจีนเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่อยู่เบื้องหลัง ทำไมวันแรกที่ไทยตัดไฟให้ ลาวถึงยังส่งไฟให้ตั้ง สามสิบ เมกะวัตต์ พอมาวันที่สองก็ลดลงเหลือเป็น สิบสาม เมกะวัตต์บางคนก็บอกว่าถ้าลาวเนี่ยเขาคิดเองทำเองได้คงทำไปก่อนไทยแล้วล่ะ แต่นี่ยังไงก็ต้องรอให้จีนมาสั่งอยู่ดี บางคนก็บอกว่าเนี่ยทำไมถึงให้มารวบรวมกันที่คิงโรมันหรือป่ะ ตกลงเนี่ยจะเอาไปไว้ที่ไหนกันแน่ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยากจะรู้ว่าได้รับการสนับสนุนจากไหน การไฟฟ้าลาวเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกันแน่ บางคนก็บอกว่าหลายๆอย่างเนี่ยเขารู้กันมาตั้งนานละ แต่ว่าจะจัดการได้หรือเปล่า แบบนี้จะต้องอาศัยการรวมตัวรวมใจกันจากเหล่าอาเซียนนี่แหละ บางคนบอกว่าการออกความคิดเห็นควรจะมีความเป็นไปได้ บางทีเนี่ยคนที่ต้องเจอแรงกดดันหลายอย่าง เขาก็อาจจะไม่ทราบก็ได้ รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวเอ่ย เป็นบริษัทแม่ของรัฐวิสาหกิจผลิตไฟฟ้าลาว ซึ่งเป็นบริษัทลูก บางทีเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถทำอะไรได้ บางคนก็บอกว่าตอนนี้จะต้องมาดูค่ะว่าจิตสำนึกของลาวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลไทยพูดจริงๆก็ดำเนินการนั้นค่อนข้างช้า ทำให้เกิดความเสียหายต่อคนในประเทศมากมาย บางคนก็บอกว่าที่ลาวนั้นออกมาตรการมา อยากจะรู้จริงๆว่าเชื่อใจรัฐบาลลาวได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน บางคนก็บอกว่าในส่วนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยถ้าเกิดลาวจะจัดการน่าจะเข้าไปดูที่คิงโรมันก่อนดีไหมจ๊ะ ไม่ต้องมารอให้พี่จีนสั่งหรอก บางคนบอกว่าคิดว่าข่าวลาวนั้นจะเชื่อถือได้หรือไม่ ขนาดก่อนหน้านี้ที่เคยออกข่าวมาก็ยังเชื่อถือไม่ได้เลย ตอนนี้ปกติสำนักข่าวลาวจะไม่ออกข่าวทางด้านลบของตัวเองอยู่แล้ว ขนาดคนลาวเองใครที่ออกมาพูดคำว่าขายชาติ พวกนั้นน่ะก็ไม่สามารถอยู่ได้นะ บางคนก็บอกว่าแต่ว่าตอนนี้ลองดูเถอะไม่แน่สปป.ลาวเขาอาจจะมีการดำเนินการที่เด็ดขาดกว่าประเทศไทยอีกนะบางคนก็บอกว่าเรื่องของการตัดไฟเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า อีกอย่างประเทศข้างบ้านไทยหรือว่าระแวกเพื่อนบ้านเขาจะดำเนินการขนาดไหน ตำแหน่งของที่ดำเนินการก็ยังไม่ได้อะไรเลย และอย่างว่าแหละเจ้าหน้าที่ทางฝั่งเมียนมาเขาจะช่วยดำเนินการอะไรหรือเปล่า หากปล่อยไว้แบบนี้คนที่ได้ค่าสวยเขาก็ไม่ดำเนินการอะไรอยู่แล้วแหละ หลังจากนี้จะต้องดูว่าทางด้านรัฐลาวเนี่ยจะออกมาทำอะไรจริงจังหรือเปล่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ